สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันเลยเนาะในหมู่วัยรุ่นไทยทุกวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะ มาสอนทุกคนในการทำยังไงให้บ้านเราอัพเร็วขึ้นนะครับ โดยการที่เราจะปั๊มเพชรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าอันนี้ผมเล่นมา1วันนะครับ สิ่งที่ผมปั๊มได้ อันนี้คือหน้าร้านของผม อันนี้ห้องโถงนะครับ อันนี้ห้องครัว ห้องครัวนี่จะตันแล้วนะครับ ห้องส่วนตัวนะครับ3ห้อง แล้วก็ ห้องการแสดงนะครับ ต่อไปผมจะมาสอนวิธีในการที่เราปั๊มเพชรนะครับ และจะเอาเพชรมาใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์ที่สูงที่สุดนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราเห็นตรงด้านบนนะครับ ที่เป็นเพชรสีทองเนาะ ที่ผมมีอยู่ 109 เพชรนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมกดบวกเข้าไป คราวนี้มันจะมีให้เรากดรับชมวิดีโอนะครับ ผมก็จะกดรับชมวิดีโอไป แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่กดนะครับ หนึ่งวิดีโอที่เรากดดูอ่ะ มันจะ cooldown ประมาณ 1 นาที ซึ่ง 1 นาทีเนี่ยมันจะนับรวมกับตอนที่เราดูวิดีโอไปด้วย เราสามารถกดดูตรงนี้ได้ตลอดทั้งวันโดยไม่จำกัดเลยนะครับ เมื่อวานผมลองทดสอบดูแล้ว ผมกดไปประมาณ 2,000 ได้ประมาณ 2,000 เพชร ซึ่งมันก็ยังไม่มีแบบจำกัดต่อวันเลย ผมก็กดเรื่อยๆ สำหรับใครที่มีเวลาเยอะก็สามารถกดปั๊มได้ตลอดเลยนะครับ แล้วต่อไป ถ้าเราได้เพชรสีทองมาเยอะๆแล้ว เราจะเอาไปทำอะไรดี ขั้นแรกผมแนะนำนะครับ ให้เรา พยายามอัพตรง ranking ของเราอะครับ ตรงสถานะระดับดาวของเราเนาะ ตั้งแต่ขั้นแรกเลยน่าจะเป็นอะไรนะ ตั้งแต่เหล็ก1อะครับ อัพมาเรื่อยๆ อัพมาเรื่อยๆเลยครับ อัพมาเรื่อยๆ แล้วเราค่อยมากดตรงคำว่าร้านค้าเนาะ เลือกคำว่าเงิน มันจะมีใช้ 10 เพชรอะครับ แลกเป็นเงิน ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ เงิน1เนาะ ทำให้ใช้ 10 เพชรแล้วก็เราจะได้เงินมา 60,000 บาทเลยนะครับ แต่ถ้าแรงต่ำกว่านี้ก็จะได้ลดลงไปนะครับ 50,000 40,000 ลงไปเรื่อยๆนะครับ เราเอาเงินตัวนี้มาทำอะไร ขั้นแรกผมแนะนำให้เรามาอัพร้านเราให้เต็มก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้จัดการกับลูกค้า ได้เร็วขึ้นนะครับ ซื้อพนักงานมาคอยเสิร์ฟคอยอะไรนะครับ มันจะได้ auto ในการเก็บเงินในการเสิร์ฟให้เรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดนะครับ และขั้นต่อไปหลังจากเราซื้อพวกนี้เสร็จปุ๊บผมแนะนำให้เก็บเงินไว้นะครับ เก็บเงินไว้เพื่อที่จะมาทำน้ำซุปนะครับ น้ำซุปต่างๆ โอ้ quest นี้น่าจะยากมากเลยนะครับ ในการปรุงน้ำอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะรสขมรสอะไรอะต่างๆนะครับ พวกซอสปรุงรสต่างๆ ที่เราจะต้องมาเก็บจาก ผลต้นไม้พวกนี้นะครับ เอามาผสมกัน ส่วนวิธีทำยังไงให้มันได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสอนไว้อีกทีในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้หากใครชอบใจถูกใจหรือยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ